สวัสดีครับผมนะฮะ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับแจ๊บดีไซน์นะครับ ก็วันนี้มาอัปเดตผลงานเดียวนะครับนะครับ แล้วก็จะบอก ทางที่ได้เข้าไปดูผลงานนะครับ ว่าผมก็ไม่ค่อยจะเอามาลง YouTube สักเท่าไหร่นะครับผมนะฮะใครที่อยากดูผลงานหรือสั่งงานเข้าไปที่เฟซได้นะครับผมเดี๋ยวทักเฟซผมเข้าไปได้นะครับ ไปดูผลงานหน้าเฟซกันดีกว่านะครับ ง่ายดีนะครับผม อันนี้ก็เป็นผลงานหนึ่งที่ผมบันทึกมาแล้วก็เอามาลงโทรศัพท์นะครับ เพราะว่าอัดคลิปเนี่ยเขาไม่เป็นนะฮะเดี๋ยวก็ลองฝึกๆดูนะครับ แต่ถ้าใครอยากดูจริงก็ผลงานอยากสั่งงานก็เข้ามาดูที่เฟซผมได้นะครับ เดี๋ยวทิ้งลิงก์เฟซไว้ให้นะครับ นี่เป็นงานวัยรุ่นองครักษ์นะครับผม นี่ฮะชอบผมงานชอบแบบไหนอะไรยังไงอยากให้ผมทำแบบไหนบอกกันได้นะครับ ราคาไม่แพง ราคาย่อมเยานะครับผมนะฮะ สนใจทักเข้ามาได้นะครับ อ้าวนี่นะครับผมเป็นหน้าเฟซของผมนะครับ ก็นี่ครับใครก็กลัวหาเฟซไม่เจอก็ลองดูชื่อนะครับ ชื่อก็ตามในรูปนะครับ หรือทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับผมนะฮะ เลื่อนๆมาเลยนะครับ เดี๋ยวก็เจอเองนะครับผม ผลงานก็ลงไว้ บางส่วนนะครับ บางส่วนก็เก็บไว้บ้างเดี๋ยวไม่ลงนะฮะใครสนใจผลงานไหนนะครับ ทักมาคุยกันได้นะครับ ราคานี่ ไม่แพงแน่นอนนะครับผมอยากดูผลงานสั่งงานเข้ามาที่เฟซได้ครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ